เมื่อวานปามาจุ๊บกันแล้วเปาไปไหนนะ
วิ่งคุณคุมโปง
คุมโปง
ทำไมไม่อยากดูหรอ
มันแบบว่ามันพูดไม่ได้ไม่รู้อะ
แล้วเวลาเห็นปามาสวีทกันรู้สึกยังไงครับ
ธรรมชาติธรรมชาติ
ธรรมชาติธรรมชาติธรรมชาติเก่งจังเลยพูด
ป้ามาสวีทกันไหมคะลูก
สวีทสวีทมาก
นี่ไง
มากแค่ไหนคะเต็ม10ให้เท่าไหร่
10ค่ะ
โอ้โห10ให้พัน
infinity เลยค่ะ
infinity เหรอ
ข้างรักกว่ากันคะ
มาหมา
แล้วใครอีกอะปอเป้ว่าใครคะปอเป้ดูว่าใคร
ไม่รู้
ไม่รู้แต่ว่าพี่น้องสองคนนี้เนี่ยเมื่อกี้พี่นั่งดูตลอดเขารักกันมากนะคือปอปอจะหอมน้องตลอดเวลาเลย
รักน้องน้องเป็นอะไรของหนูคะพี่เปา
น้องเป็น mini-me ของหนู
mini-me คืออะไร
แล้วปอเป้พี่เจเปาเป็นอะไรคะ
ของขวัญคริสต์มาสของหนู
แล้วปอเป้ล่ะปอเป้ล่ะคะพี่เปาเป็นอะไรของหนูลูก
พี่เปาเป็นของขวัญคริสต์มาสของหนู
คือกิ๊บสอนเขาว่า
ไม่ใช่ของขวัญ Happy Birthday ของ
สอนว่าเขาเป็นแบบของขวัญให้กันละกัน คือเพื่อกันไม่ให้ทะเลาะกันอิจฉากันเนาะก็จะบอกว่าพี่เป็นน้องเป็นของขวัญของพี่พี่เป็นของขวัญของน้อง แล้วก็ถ้าวันนี้ไม่มีป๊าม้าอยู่แล้ว บนโลกนี้เขาจะเหลือกันอยู่สองคน เพราะฉะนั้นเขาต้องรักกันให้มากอะไรอย่างเงี้ยโดยหลักๆก็คือ
น้องบางครั้งทะเลาะกัน
ทะเลาะยังไง
โอ้โหตั้ง
ทะเลาะยังไงทะเลาะยังไง
คะ เรียบร้อย
มวยไทยมาแล้วมาแล้วเว้ย
ผมพวกเธอผมพวกเธอแต่ว่าสุดท้ายแล้วต้องทำยังไง พอทะเลาะกันแล้วแม่บอกว่าอะไร
ห้ามทะเลาะกันพวกเราเป็นพี่น้องกันเราต้องรักกัน
แล้วถ้าไม่รักกันแม่จะพาไปปล่อยที่ไหน
วัดประหลัดเบียง
วัดอะไรลูก
จะไปปล่อยแถว
วัดอะไรวัดอะไรวัดอะไรนะ
วัดประหลัดเปียง
วัดประหลัดเปียง
วัดประหลัดเปียงอยู่แถวบ้าน
วัดประหลัดเปียง
ให้ไปเดินแถวบ้านบอกถ้าอยู่ในบ้านดีๆเนี่ยให้อบอุ่นเนี่ยรักกันไม่ได้เดี๋ยวจะไปปล่อยให้ลำบากด้วยกันเนี่ยจากวัดเนี่ยให้เดินหาทางกลับบ้านกันมาเองดูแล
ทำไมต้องวัดประหลัดเปียงเพราะอยู่แถวบ้าน
แถวบ้านวัดประหลัดเปียง
แล้วก็จำชื่อวัดได้
เขาบอกว่าถ้าทะเลาะกันมากจะปล่อยให้ไปเดินไปลำบาก แล้วก็จะได้รู้ว่าทำไมต้องมีกันและกันไว้
แล้วไปอยู่กับหมาวัด
ไปอยู่นะช่วยกันหาทางกลับบ้านมาให้ได้อะไรอย่างเงี้ย
จะต้องสวยตลอดเวลาเพื่อคุณสามีใช่ไหมคะ
โอ้ยแม่เขายังเด็กอยู่เลยนะเราก็ต้องแบบดูแลตัวเองกิฟก็จะเป็นสไตล์นี้แต่ว่ากิฟแค่คิดว่าไม่ใช่แค่บี้อะค่ะคือลูกด้วยเขายังเด็กอยู่อะไรเงี้ยเราเข้าสู่วัยรุ่นเวลาเราไปโรงเรียนหรือไปอะไรกับเขาอย่างเงี้ยเราก็อยากให้เขารู้สึกเหมือนแบบไม่ได้มีแกลบห่างระหว่างกับเราเยอะแล้วก็เวลาไปแบบบางทีเพื่อนชมเขาอุ้ยแม่แบบยังดูเด็กอยู่เลยแม่แบบวัยรุ่นแม่น่ารักอะไรเงี้ยเขาก็ดีใจเขากลับมาบอกแล้วเขาดีใจแล้วก็แบบบางทีบี้เขาไปทำงานอะไรเงี้ยเราก็ถ้าให้หนูพูดตรงๆเราก็อยากดูดีให้เกียรติเขาผู้หญิงเราก็ต้องพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดความคิดเอ่ย ความสวยเอ่ยสุขภาพเอ่ยอะไรทุกอย่างความรู้กิฟก็พยายามพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดการดูแล
สองสาวเขาก็ซึมซับคุณแม่ใช่ไหมคะ
คุณแม่รักสวยรักงามไหมคะ
รักสวยรักงามแบบขั้นสูง
ขั้นสูง
ยังไงยังไง
คนหนึ่งบอกว่ามากอีกคนหนึ่งบอกขั้นสูงนะคะ
ตื่นขึ้นมาใช่ไหมคะหนูอยู่ข้างล่างหนูขึ้นมาหาแม่ หนูเห็นแม่มาตึง มาตึงแล้วก็ชนะตึงแล้วเสร็จแล้วทาคลิปแม่มามีแบบว่าบีบ
แล้วมามีจะพูดกับลูกว่ายังไง
ทาคลิปเยอะๆเดี๋ยวผิวแห้ง
ปะเป้ได้ขัดตัวหรือเปล่า
คือภาพ3คนเนี่ยเวลาผมขึ้นมาข้างบนตลกมากมันจะเห็นพอเปิดห้องน้ำ3คนคือมาร์กหน้าแล้วหันมา
เห็นอย่างนี้นี่อยากจะมีคนที่3
อยากค่ะ
ไม่
อยากมีน้องเล็ก
อยาก
ให้เหตุผลทำไมถึงอยากมีบอกสิ
น้องชายพ่ออะไรจ๊ะ
เวลาหนูทะเลาะกับน้อง น้องงอนหนูหนูจะได้มีคนเพื่อนเล่น
ใครไม่อยากมีคะยกมือใครไม่อยากมีน้องคนที่สองยกมือ
เพราะอะไรเหตุผลลูก
หนูอยากนอนกับมามีแล้วก็ถ้ามามี มีน้องแล้วก็ถ้าเรามีน้องอีกคนนึงหนูจะไม่ได้นอนกับมามี
อ๋อรู้ว่าแม่ต้องไปเรียนเอาคุณล่ะคะอยากมีไหมคะ
ผมล่ะฮะ ผมขอพักเลยครับ เหนื่อยนะฮะ เขาข้อสองคนนี้มาผมว่าคือพอที่สุดแล้วครับ
คืออาจจะด้วยลูกสาวด้วยคิดว่าเด็กผู้หญิงสมัยนี้เราต้องใกล้ชิดมากๆพูดคุยหรือ
ถ้ามีคนนึงจะทำไมนะเปาว่าอะไรนะ
มันจะใช้เงินเยอะแล้วป้ามาจะเครียด
อ๋อใช่เพราะพวกเธอค่าเทอมพวกเธอฉันก็เครียดแล้วเนี่ย เก่งมากเลยรู้จักเรื่องนี้เดี๋ยวไปเล่นลูกคนอื่นไปเล่นอาบิเกลดีไหม
ใช่ไหมบอกว่าสองสาว
ใครเป็นแฟนคลับอาบิเกลยกมือขึ้น นี่ รักมาก
อ้าวถ้าเจอน้องเกลตอนนี้อยากบอกอะไรกับน้องเกลคะ
บอกน้องว่าอะไรดีคะ
นี่นะมองกล้องสีแดง
มองกล้องบอกให้เดี๋ยวให้แม่ไปเปิดให้
เอ้ย
เอาของขวัญมาให้
เอาของขวัญมาให้ค่ะ
เจ๊ชื่ออะไรแนะนำด้วยเดี๋ยวน้องจะ
เปา
เจ๊อะไรคะ
เป่าเป้ค่ะ
ซื้อของขวัญมาให้น้อง
ไหนบอกรักน้องยังไงบอกรักน้องทำหัวใจให้น้อง รักน้อง รักไหมคะรักน้องไหมคะน้องน่ารักไหมคะน้องน่ารักที่ตรงไหนน้องน่ารักที่ตรง
นี้
น่ารักตรงนี้
น่ารักทุกตรงเลยน่ารักทุกตรง
น่ารักตรงนี้แล้วก็ตรงนี้
น่ารัก
เห็นไหมนางรักของนางนางชอบนางรักของนางชอบเด็กพี่เปายิ่งพี่เปาเนี่ยชอบเด็กมาก
ชอบเด็กมากชอบเด็ก
เขาแบบถ้ากิบเลื่อนผ่านเมื่อไหร่แล้วเจอเกลเนี่ยเขาจะโอ้เขาดูดูนะเขาดู อย่างเงี้ยเขาจะมีเสียงของเขาอยู่แบบนี้ตลอด
น้องเกลกี่ขวบอะฮะตอนนี้
3 ขวบครึ่งค่ะ
3 ขวบครึ่ง
แต่ว่าหนู5 ขวบ
เดี๋ยวไว้เจอน้อง
น้อง 24 โลแล้ว
น้อง24 โลแล้ว
เท่าเปาเลยอ่ะ
พี่เปาเลย ก็แม่เลยบอกไง
เท่าพี่เปาเลย
ถ้าเปาอยากเจอเกลเปาต้องไปที่ฟิตเนส ลุงน็อตป้าชมเปาถึงจะได้เจอน้องเกลไว้แม่จะพาไปเฝ้ารอเติมเกลโอเคไหม
เดี๋ยวเราแอบนัดกัน
โอเคไหมคะโอเคไหม
มามีบอกมามีนัดไปแล้ว
ได้เดี๋ยวแม่นัดได้นี่ bye bye น้องตรงนี้ให้น้องเห็นนี่ บอกพี่รักพี่รัก เกลบอกใครอ่ะรู้จักแต่พี่ไทยวงบัส